กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของเจ๊นันกันเพื่อนสาวสองรุ่นใหญ่ที่ไปขโมยเด็กออกจากโรงพยาบาลบางเลนกันเพื่อน เรื่องราวของเจ๊นันนะครับเหมือนจะจบลงแล้วกันเพื่อน แต่สุดท้ายท้ายสุดมันยังไม่จบกันเพื่อน เนื่องจากว่าเจ๊นันเองนะครับมีความเกี่ยวดองหนองยุ่งกับน้องต่อกันเพื่อน เด็กชายวัย 8 เดือนที่หายตัวไปอย่างปริศนาก่อนหน้านั้นกันเพื่อน ตรงนี้เองมีหลายคนสงสัยตรงนี้เองมีหลายคนอยากรู้กันเพื่อน ว่าความเกี่ยวดองเชื่อมโยงระหว่างเจ๊นันกับน้องต่อมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวผมจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเจ๊นันและก็น้องต่อให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆ หลายคนอยากรู้ว่าทำไมนิ่มถึงไม่ติดคุกทำไมยังออกมาใช้ชีวิตเฉิดฉายอยู่ในสังคม ผมจะมาบอกในคลิปนี้ก็แล้วกันครับเพื่อน จุดเริ่มต้นทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องนี้นะครับ เกิดจากครอบครัวหนึ่งครับเพื่อนสามีชื่อว่านายพงศธรคามวินิตอายุ 28 ปี ส่วนภรรยาชื่อว่านางสาวยุพารัตน์เทศนามอายุ 26 ปีกันเพื่อนสองคนนี้นะเป็นสามีภรรยากันกันเพื่อน นางสาวยุพารัตน์เองเกิดตั้งท้องขึ้นมากันเพื่อน แล้วก็มีกำหนดคลอดในวันที่ 11 สิงหาคมปีพศ 2566 ที่ผ่านมากันเพื่อน ครอบครัวนี้นะเป็นชาวบ้านตลาดบางกระทุ่มตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมกันเพื่อน เมื่อครบกำหนดตามที่หมอนัดนางสาวยุพารัตน์ก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลบางเลนเพื่อคลอดลูกกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะครับนางสาวยุพารัตน์ก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นลูกชายหนึ่งคนกันเพื่อน ครอบครัวนี้ก็เลยตั้งชื่อให้เด็กชายคนนี้ว่าเด็กชายธนเดชนามสกุลครามวินิตชื่อเล่นว่าน้องมอสกันเพื่อน น้องมอสเองนะครับคลอดออกมาเป็นเด็กปกติกันเพื่อนน้ำหนักประมาณ 3 กิโลกันเพื่อนร่างกายแข็งแรงดี ทางคุณหมอทางพยาบาลก็เลยให้ฟักฟื้นที่โรงพยาบาลสัก 2-3 วันแล้วค่อยกลับบ้านกันเพื่อน ตรงนี้เองก็เลยมีการย้ายน้องมอสกับคุณแม่ไปไว้ที่ห้องฟักฟื้นคนป่วยกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะเหตุการณ์ที่ครอบครัวนี้ไม่คาดคิดเหตุการณ์ที่ครอบครัวนี้ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกันเพื่อน ในวันที่ 13 สิงหาคมปีพศ 2566 มีน้องมอสคุณแม่แล้วก็คุณพ่อพงศธรซึ่งตอนนั้นเองไม่ได้ไปรับงานร้องเพลงแง่ไม่ใช่นะครับ อันนั้นมันไผ่พงศธรนะครับ คนละคนกันกันเพื่อน คุณพ่อคุณแม่นะครับนอนเฝ้าน้องมอสอยู่ในห้องฟักฟื้นคนป่วยกันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับไม่ใช่มีแค่ครอบครัวของน้องมอสนอนพักอยู่ที่นี่กันเพื่อนมีหลาย ๆ ครอบครัวมีหลาย ๆ คนใช้ที่นี่เป็นที่พักผ่อนใช้ที่นี่เป็นที่ฟักฟื้นกันเพื่อน หลังจากนั้นนะครับช่วงเวลาประมาณตี 3กันเพื่อน แม่ของน้องมอสก็คือนางสาวยุพารัตน์นะครับได้ตื่นมาให้นมลูกกันเพื่อน น้องมอสเองนะครับร้องอูแวอูแวต้องการจะกินนมกันเพื่อน ส่วนพงศธรเองก็ร้องเอาด้วยเอาด้วยไม่ใช่นะครับหยอกหยอกนะครับนะน้องมอสเองนะครับเป็นเด็กแรกคลอดก็ตื่นมากินนมกลางดึกเป็นธรรมดากันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะครับคุณแม่ยุพารัตน์ก็เลยลุกขึ้นมาให้นมลูกช่วงประมาณตี 3กันเพื่อน หลังจากที่น้องมอสนะครับกินนมอิ่มแล้วนะครับตรงนั้นเองคุณแม่ยุพารัตน์ก็ไม่ได้เอาน้องมอสไปนอนตรงกลางเหมือนที่เคยปกติแล้วนะครับน้องมอสจะนอนตรงกลางมีพ่อมีแม่นอนประกบอยู่ข้างๆแต่ด้วยเหตุผลที่ว่าแม่ของน้องมอสง่วงนอนแบบสุดๆเธองัวเงียมากๆหลังจากให้นมลูกแล้วเธอก็เลยไม่ได้ย้ายน้องมอสไปนอนตรงกลางกันเพื่อนเธอเอาน้องมอสมานอนข้างๆตัวเธอแทนกันเพื่อนผ่านไปประมาณ15นาทีแม่ของน้องมอสหลับไปตอนไหนไม่รู้กันเพื่อนเธอมาสะดุ้งตื่นอีกทีช่วงประมาณตี 4กันเพื่อนเธอพยายามมองหาลูกเธอก็ไม่เจอกันเพื่อนน้องมอสหายไปไหนไม่มีใครรู้กันเพื่อนตรงนี้เองนะเธอพยายามมองหาใต้เตียงคิดว่าลูกน่าจะหล่นน่าจะตกลงไปใต้เตียงก็ไม่เจอกันเพื่อนหลังจากนั้นนะยุพารัตน์แม่ของน้องมอสก็เลยปลุกพงศธรกันเพื่อนบอกว่าเอาลูกไปหรือเปล่าอุ้มลูกไปไหนหรือเปล่ากันเพื่อนพ่อของน้องมอสก็สะดุ้งตื่นมาพร้อมกับคำถามที่ว่าลูกหายไปไหนกันเพื่อนตรงนี้เองนะพ่อแม่ของน้องมอสก็ช่วยกันตามหากันเพื่อนไปถามคนไข้คนป่วยห้องข้างๆก็ไม่มีใครเจอไปถามพยาบาลในห้องฉุกเฉินเขาก็บอกว่าไม่ได้เอาไปกันเพื่อนถามคนทั่วโรงพยาบาลแล้วไม่มีใครเอาเด็กไปสักคนกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะพ่อของน้องมอสก็คือพงศธรนะครับได้ตัดสินใจไปแจ้งความที่สภ.บางเลนกันเพื่อนบอกว่าลูกเขาถูกลักพาตัวไปลูกเขาหายไปจากโรงพยาบาลกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจบางเลนก็ไม่รอช้ากันเพื่อนเป็นคดีใหญ่เป็นคดีสำคัญแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้เนื่องจากว่าพื้นที่บางเลนเคยมีเด็กหายกันเพื่อนเจ้าหน้าที่บางเลนสัมผัสได้ถึงความหายนะถึงความวุ่นวายกันเพื่อนก็เลยรีบมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้กันเพื่อนหลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเลนก็มาเก็บพยานหลักฐานมาดูกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลกันเพื่อนแล้วก็พบตัวผู้ต้องสงสัยกันเพื่อนคนคนนี้เข้ามาที่โรงพยาบาลช่วงเวลาประมาณตี 3แล้วก็ออกไปช่วงเวลาประมาณตี 4กันเพื่อนมาด้อมๆมองๆบริเวณห้องพักผู้ป่วยที่มีพ่อแม่และน้องมอสอยู่ในนั้นกันเพื่อนตรงนี้เองนะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนคนนี้แหละคือคนร้ายกันเพื่อนแม้ว่าในกล้องวงจรปิดจะไม่เห็นชายผู้ต้องสงสัยอุ้มเด็กไปแต่ตรงนี้เองเขามีถุงผ้ากันเพื่อนเขามีถุงผ้าขนาดใหญ่แล้วใส่อะไรบางอย่างเดินออกจากโรงพยาบาลไปก่อนที่เขาจะขับรถหลบหนีไปในความมืดกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเรื่องราวนี้ก็ถูกนำไปเผยแพร่ลงในโลกโซเชียลตามหาบุคคลปริศนาที่ขโมยเด็กไปกันเพื่อนแพร่กระจายไปอย่างไวแพร่กระจายไปอย่างเร็วสำหรับเรื่องราวนี้กันเพื่อนไปโพสต์ลงในเพจในกลุ่มต่างๆของบางเลนกันเพื่อนหลังจากมีการเผยแพร่เรื่องราวนี้ไปได้ไม่นานนับก็มีผู้คนมากมายในพื้นที่บางเลนให้ข้อมูลมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเลนว่าบุคคลปริศนาคนนี้ก็คือเจนันกันเพื่อนชื่อจริงๆของเขาก็คือนายนันทจักรศิลป์ประเสริฐกันเพื่อนอายุ 43 ปี เขาพักอาศัยอยู่ที่บ้านคลองท่อตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมหลายคนจำเขาได้หลายคนจำท่าทางได้ลักษณะแบบนี้มีเจ๊นันเพียงคนเดียวในพื้นที่บางเลนครับเพื่อนตรงนี้เองนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อได้ข้อมูลแล้วก็ไม่รอช้ากันเพื่อน มุ่งหน้าไปยังบ้านเจ๊นันในช่วงเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 13 กันเพื่อน หลังจากที่น้องมอสหายไปเพียง 7 ชั่วโมงเจ้าหน้าที่สามารถได้ข้อมูลคนร้ายกันเพื่อน ตอนนั้นเองในครอบครัวเจ๊นันกำลังวุ่นวายกันเพื่อน เนื่องจากว่าญาติๆของเจ๊นันที่เห็นเจ๊นันในกล้องวงจรปิดในเพจต่างๆ ที่มีการตามหาตัว ได้โทรมาสอบถามที่ครอบครัวของเจ๊นันกันเพื่อน ว่าเจ๊นันไปขโมยเด็กออกจากโรงพยาบาลบางเลนใช่หรือไม่ครับเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะแม่ของเจ๊นันคนในครอบครัวของเจ๊นันก็เลยไปตามเจ๊นันที่อยู่ในห้องนอนกันเพื่อน ปรากฏว่าเจ๊นันอยู่กับเด็กจริงๆกันเพื่อน ตอนนั้นเองนะครับครอบครัวของเจ๊นันตัดสินใจจะพาเด็กไปส่งคืนที่โรงพยาบาลบางเลน แต่มันไม่ทันกันเพื่อน เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขารู้ก่อนแล้ว เขาก็เลยมาที่บ้านครับเพื่อน หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกมาถึงบ้านเจ๊นันก็มีการเข้าไปในบ้านของเจ๊นันแล้วก็ไปคุมตัวเจ๊นันไว้กันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับสภาพของน้องมอสในตอนที่เจอปรากฏว่าร่างกายบอบช้ำมากๆกันเพื่อน เนื่องจากว่าน้องมอสเกิดได้เพียง 2 วันแล้วเจ๊นันแกไปลักตัวมากันเพื่อน แกดันเอาเด็กใส่ถุงผ้ากันเพื่อน ตรงนี้เองแกลักโลกเป็นรณรงค์โลกร้อนหรือยังไงไม่ทราบกันเพื่อน แกเอาเด็กใส่ถุงผ้านึกว่าไปจ่ายตลาดสดกันเพื่อน หิ้วกระเตงมาจากโรงพยาบาลแล้วก็แขวนมาในแฮนด์รถกันเพื่อน เด็กก็เลยเกิดการกระแทกกับตัวรถกันเพื่อน ระยะทางจากบ้านของเจ๊นันไปที่โรงพยาบาล 30 กิโลกันเพื่อน กระแทกมาตลอดทางหิ้วอยู่ในถุงผ้าตลอดทาง จึงทำให้ร่างกายของน้องมอสบาดเจ็บกันเพื่อน ตรงนี้เองบาดเจ็บอยู่หลายจุดด้วยกันครับเพื่อน หัวถูกกระแทกบิดเบี้ยวขอบตาช้ำตัวเขียวเป็นจ้ำๆกันเพื่อน หลังจากช่วยเหลือน้องมอสได้นะครับ มีการย้ายน้องมอสไปอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดนครปฐมกันเพื่อน ส่วนตัวเจ๊นันก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีกันเพื่อน เรื่องราวนี้เหมือนจะจบกันเพื่อน แต่มันยังไม่จบกันเพื่อนมาฟังกันต่อกันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือบ้านของเจ๊นันอยู่ตรงข้ามกับบ้านน้องต่อกันเพื่อน เพื่อนๆจำน้องต่อได้ใช่ไหมกันเพื่อนน้องต่อแม่นิ่มที่อยู่บางเลนที่หายตัวไปช่วงเดือนกุมภาพันธ์กันเพื่อน ที่ขณะนี้ก็ยังไม่พบร่างก็ยังไม่พบตัวกันเพื่อน หลังจากที่ข่าวเจ๊นันลักเด็กขโมยเด็กออกมาผู้คนก็เลยพุ่งเป้าไปที่เจ๊นันกันเพื่อน การหายตัวของน้องต่อครั้งนั้นนะครับ ตัวของแม่นิ่มสารภาพว่าตัวเองทำลูกหลุดมือแล้วก็โยนลงคลอง ตรงนั้นเองเป็นคำสารภาพของน้องนิ่มกันเพื่อน แต่พอมีข่าวเจ๊นันออกมามันทำให้ผู้คนคิดไปได้หลายทางกันเพื่อน เนื่องจากว่าพฤติกรรมของเจ๊นันเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงในหลายๆจุดกันเพื่อนเจ๊นันเองนะครับมีรูปเด็กๆหลายคนอยู่ในคอลเลกชันกันเพื่อนเธอสะสมรูปเด็กกันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่รู้ว่าเธอสะสมไว้ทำไมโดยเฉพาะรูปของน้องต่อกันเพื่อนและประเด็นสำคัญช่วงที่น้องต่อหายตัวมีเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาในบัญชีเจ๊นันหลายก้อนกันเพื่อนมันก็เลยกลายเป็นจุดสงสัยมันก็เลยกลายเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างเจ๊นันกับน้องต่อกันเพื่อนแม้ว่าเจ๊นันเองนะครับเธอจะบอกว่าเธอเอาเด็กมาเพราะเธอรักเด็กกันเพื่อนเหตุผลที่เจ๊นันบอกว่าทำไมถึงไปขโมยเด็กเพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมครับเธอบอกว่าก่อนหน้านั้นเธอมีผัวอยู่หนึ่งคนกันเพื่อนชื่อว่าวา วาเนี่ยเป็นผัวของเธอนะครับอยู่กินกันมาหลายปีดีดักสุดท้ายท้ายสุดวาก็ทิ้งเธอไปหลังจากที่เธอไม่ได้ทำงานทำการไม่ค่อยมีรายได้วาเองเป็นแมงดาแฮไม่ใช่นะครับวาเองก็ไปมีครอบครัวใหม่ที่เป็นผู้หญิงครับเพื่อนตอนคบอยู่กับเจ๊นั้นบอกว่าข้างหลังมันฟิตข้างหลังมันดีพอเลิกกันไปอีกทีไปอยู่กับชะนีบอกว่าเอาหีดีกว่ารูขี้ซะอย่างนั้นกันเพื่อนไอ้วาทำไมเป็นคนแบบนี้กันเพื่อนดันเลิกกับเจ๊นั้นไปเอาผู้หญิงกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับเจ๊นันแกคิดถึงผัวคนนี้มากๆกันเพื่อนแกก็เลยอยากมีเด็กสักคนหนึ่งเพื่อมาเป็นตัวแทนของผัวแกกันเพื่อนแกพยายามหาเด็กที่หน้าตาคล้ายผัวแกเพื่อมาเลี้ยงดูกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดหวยก็เลยไปออกที่น้องมอสเนื่องจากแกอ้างว่าตัวแกเนี่ยเดินไปสำรวจในโรงพยาบาลแห่งนี้มาปรากฏว่าน้องมอสหน้าตาคล้ายแฟนเก่าแกครับเพื่อนแกก็เลยเอาตัวน้องมอสมาเพื่อเลี้ยงดูเท่านั้นตรงนี้เองก็เป็นคำกล่าวอ้างของเจ๊นันที่บอกกับนักข่าวที่บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าแกไม่ได้มีเจตนาที่จะขโมยเด็กมาแล้วนำไปขายต่อแกต้องการเอาเด็กมาเลี้ยงจริงๆครับเพื่อนนี่คือคำบอกกล่าวนี่คือคำสารภาพของเจ๊นันครับเพื่อนหลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสืบเชิงลึกเกี่ยวกับเส้นทางการเงินของเจ๊นันพบว่าเจ๊นันแกเป็นสายปั่นครับเพื่อนตรงนี้เองแกติดการพนันออนไลน์กันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าหรือว่าสล็อตกันเพื่อนเป็นสายปั่นที่แท้จริงกันเพื่อนไม่ใช่ปั่นสล็อตอย่างเดียวมีการปั่นกระเจียวอีกต่างหากแฮไม่ใช่นะครับอำเล่นเฉยๆนะครับแกเป็นคนที่ติดการพนันมากๆกันเพื่อนเงินที่หมุนเวียนในบัญชีของแกมักจะมาจากการกู้หนี้ยืมสินมักจะมาจากการเล่นแชร์แล้วนำไปเล่นสล็อตต่อกันเพื่อนตรงนี้เองแกหวังต่อยอดกันเพื่อนมีแต่ยอดฝากไม่มียอดถอนกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะชีวิตของแกก็เลยล้มเหลวกันเพื่อนหลังจากที่แกเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันเงินก็หมดผัวก็ตีจากกันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านกันเพื่อนแล้วก็ไปใช้ยาเสพติดประเภทเมทแอมเฟตามีนกันเพื่อน ยาบ้ายาไอแกก็เอากันเพื่อนนอกจากเป็นสายปั่นแล้วแกยังเป็นสายเสพอีกกันเพื่อนเสพยาแล้วก็อยู่ในห้องปั่นสล็อตมันก็เพลินดีกันเพื่อนหากมีเงินเติมตลอดแต่ตรงนี้เองแกต้องไปหยิบยืมคนอื่นไปกู้หนี้ยืมสินมาปั่นสล็อตมาเล่นยากันเพื่อนจึงทำให้แกต้องเก็บตัวเงียบๆแกไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครกันเพื่อนเป็นหนี้เป็นสินไม่มีใช้เขาก็ต้องเก็บตัวกันเพื่อนลักษณะแบบนี้คือชีวิตของเจ๊นันระยะหลังกันเพื่อนก่อนหน้านั้นแกเป็นคนที่ร่ำรวยมากๆกันเพื่อนเปิดบริษัทหลายแห่งหลายที่พอแกไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันพอแกไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดชีวิตของแกก็เลยดิ่งลงเหวกันเพื่อนนี่ก็คือชีวิตของเจ๊นันตามคำบอกกล่าวของแกครับเพื่อนแกไม่ได้มีเจตนาที่จะขโมยเด็กขายแกไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นครับเพื่อนแกเองมีแต่หนี้แต่สินมีแต่ผัวที่ทิ้งไปแล้วก็มีแค่ยาเสพติดเป็นเพื่อนคลายเหงาแค่นั้นครับเพื่อนนี่คือเส้นทางที่น่าหดหู่นี่คือเส้นทางที่น่าสงสารของกระเทยคนนี้ครับเพื่อนสุดท้ายแล้วนะเจ๊นันเองแกก็สำนึกผิดแกก็สารภาพในสิ่งที่แกกระทำไปแกขอโทษสังคมแกขอโทษครอบครัวของน้องมอสกันเพื่อนในวันที่แกเดินเข้าห้องขังนะครับมีแม่ของแกมาส่งกันเพื่อนเป็นภาพที่สลดหดหู่มากๆกันเพื่อนเจ๊นันกับแม่กอดคอกันร้องไห้กันเพื่อนเจ๊นันก็ปลอบแม่แม่ก็ปลอบเจ๊นันกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับแม่อยากขอความเห็นอกเห็นใจจากสังคมเนื่องจากว่าเจ๊นันแกล้มเหลวในการใช้ชีวิตจริงๆครับเพื่อนแกอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรืออาจจะคิดไม่มากพอแกก็เลยก่อเหตุที่มันผิดพลาดที่สุดในชีวิตของแกลงไปกันเพื่อนตรงนี้เองก็ไม่รู้ว่าสังคมจะให้อภัยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆแกต้องติดคุกอย่างแน่นอนกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของเจ๊นันนะครับได้ถูกแจ้งข้อหาด้วยกัน4ข้อหาครับเพื่อน1ก็คือข้อหาเสพยา2ก็คือข้อหาพรากผู้เยาว์3ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกาย4ก็คือข้อหาบุกรุกกันเพื่อนข้อหาเสพยาโทษตั้งแต่6เดือนถึง3ปีข้อหาพรากผู้เยาว์โทษตั้งแต่3ปีถึง15ปีข้อหาบุกรุกโทษ1ปีข้อหาทำร้ายร่างกายโทษ2ปีตรงนี้มีแน่ๆ10ปีในกระเป๋ากันเพื่อนนี่คือจุดจบจุดอวสานของเจ๊นันและที่สำคัญเจ้าหน้าที่ตำรวจคัดค้านการประกันตัวเจ๊นันต้องเข้าไปเฉิดฉายอยู่ในเรือนจำนครปฐมกันเพื่อนไปเป็นเจ๊ใหญ่อยู่ในแดนแรกรับไปเฉิดฉายขายตูดแน่ไม่ใช่นะครับไปเฉิดฉายอยู่ในกลุ่มกระเทยที่เรือนจำนครปฐมกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ต้องกลัวเจ๊นันลำบากกันเพื่อนเป็นกระเทยอยู่ในเรือนจำยังไงก็สบายกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนรุ่นใหญ่รุ่นเล็กมีคนรับเลี้ยงอย่างแน่นอนกันเพื่อนเจ๊นันเองนะครับก็ต้องไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำสักพักหนึ่งก่อนที่จะออกมาใช้ชีวิตข้างนอกรอสังคมให้โอกาสกันเพื่อนทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องราวของน้องนิ่มกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อนเนื่องจากว่าหลังจากมีข่าวเจ๊นันออกมาน้องนิ่มก็ปรากฏตัวกันเพื่อนตอนนี้เองนะครับน้องนิ่มอายุ17ปีโตเป็นสาวกำลังสวยเลยครับเพื่อนพุทธก็ไม่อยู่แจ้ก็ติดคุกกันเพื่อนตรงนี้ใครจะเคมก็เคมไม่ใช่นะครับนะ น้องนิ่มเองนะครับเธอออกมาปฏิเสธกันเพื่อนว่าครอบครัวของเธอรวมถึงน้องต่อไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ๊นันแต่ประการใดและเธอเองก็ยอมรับว่าทำลูกหล่นมือแล้วเอาไปทิ้งคลองกันเพื่อนตรงนี้เองผู้คนในสังคมก็เลยสงสัยกันเข้าไปใหญ่กันเพื่อนว่าในกรณีที่น้องนิ่มสารภาพว่าเอาลูกไปทิ้งว่าทำลูกตายทำไมน้องนิ่มยังไม่ติดคุกต้องบอกแบบนี้กันเพื่อนว่ากรณีของน้องนิ่มนะครับอัยการส่งฟ้องไม่ทันกันเพื่อนกำหนดเวลามันมี90วันเพื่อส่งฟ้องกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดอัยการไม่สามารถสรุปสำนวนได้ส่งฟ้องไม่ทันน้องนิ่มก็เลยเป็นอิสระกันเพื่อนไม่ว่าเงินประกันตัวหรือว่าข้อหาที่ถูกตั้งไว้ตรงนั้นเองไม่สามารถเอาผิดน้องนิ่มได้กรณีแบบนี้มันมีหลายเหตุผลกันเพื่อนพยานหลักฐานไม่เพียงพอก็ส่วนหนึ่งรวมถึงนะครับตัวของน้องต่อเองเป็นบุคคลสูญหายกันเพื่อนแม้ว่าน้องนิ่มเองจะรับสารภาพว่าเธอทำลูกหล่นมือว่าเธอเอาลูกไปทิ้งแต่ตรงนี้เองไม่มีร่างของน้องต่อน้องต่อก็เลยถูกตีเป็นผู้สูญหายอยู่ครับเพื่อนๆไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นหรือตายเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถหาพยานหลักฐานตรงนี้มาได้มีเพียงคำรับสารภาพอัยการก็เลยส่งฟ้องไม่ทันไม่สามารถรวบรวมพยานหลักฐานได้นั่นเองครับเพื่อนนี่คือเหตุผลว่าทำไมน้องนิ่มยังลอยนวลอัยการก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานมีการสอบเพิ่มถึงจะเอาผิดน้องนิ่มได้ครับเพื่อนถ้าพยานหลักฐานไม่มากพอส่งไปศาลศาลยกฟ้องมาคดีเสร็จสิ้นเลยนะครับเพื่อนตรงนี้เองก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังกันเพื่อนการที่จะเอาผิดคนใดคนหนึ่งพยานมันต้องถึงครับเพื่อนยิ่งอัตราโทษสูงยิ่งมีความสำคัญมากถ้าพยานหลักฐานอ่อนตรงนี้เองศาลจะยกประโยชน์ให้จำเลยน้องนิ่มอาจจะเป็นคนบริสุทธิ์ตลอดชีวิตไปเลยก็ได้ถ้าพยานหลักฐานไม่ดีพอกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟังเรื่องราวของเจ๊นันที่เชื่อมโยงถึงน้องนิ่มกันเพื่อนไม่ว่าเรื่องราวสองเรื่องนี้จะจบลงแบบไหนนะครับคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนั่นก็คือเด็กกันเพื่อนเด็กที่เข้าไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับเรื่องราวเหล่านี้ล้วนแต่เกิดบาดแผลกันเพื่อนเกิดบาดแผลทางร่างกายเกิดบาดแผลทางจิตใจเด็กๆเหล่านี้ควรได้รับการเยียวยากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับหากเรื่องราวที่ผมเล่ามาผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม